สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูชัญญาก็จะมาพูดในหัวข้อของเรื่องทางลัดการสัมผัสความสุขภายในนะคะ ในเรื่องของ ทางลัดเนี้ยด้วยครูชัญญาเองอ่ะมีประสบการณ์จากท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขนะคะ ด้วยความที่ในครั้งหนึ่งของชีวิตเราอ่ะ คือมันมีจุดหนึ่งที่ดิ่งมากๆ ที่มีปัญหาชีวิตรุมเร้ามากๆ แล้วมันเป็นความรู้สึกหนึ่งที่ต้องพูดตรงๆเลยไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ก็พยายามที่จะดึงตัวเองขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาจนมันไม่มีหนทางแล้วจริงๆ จนกระทั่ง ก็ได้เจอคลิปของท่านอาจารย์ แล้วก็ได้เข้าไปพบท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ได้ยินคำพูดหนึ่งของท่านอาจารย์ที่ท่านพูดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ก็เลยตัดสินใจว่าจะ Coach ส่วนตัวกับท่านอาจารย์นะคะ ซึ่งครั้งนั้นก็เลยทำให้เราเข้าไปได้สัมผัสกับความรู้สึกภายใน ณ ตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะที่แบบ คือในตอนนั้นนะคะ วินาทีของการเข้าไปสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นน่ะ คือเชื่อไหมคะว่าทุกคน มันเป็นครั้งแรกของชีวิตในรอบ 50 ปีเท่าอายุเรา ว่าเราไม่เคยรู้เลย เราไม่เคยได้สัมผัสความสุขแบบนี้จริงๆเลยว่า ความรู้สึกที่มันมีความสุขจากข้างในตรงนี้ค่ะ ที่มันสุขถึงระดับจิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มันเป็นยังไง คือมันรู้สึกว้าวมาก มันเหมือน เราคือคนที่เดินไปหาอาจารย์ในแบบคนกำลังจะตายอ่ะ คนที่อยากตายอ่ะ แต่แค่ช่วงเวลาแค่2ชั่วโมงที่เราได้รับการ Coach ส่วนตัว มันปลดล็อกชีวิตเรา มันเหมือนเราถูกตัดขั้ว ความทุกข์อะไรบางอย่าง มันหลุดออกจากตัวเรา ซึ่งมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับครูชัญญาในตอนนั้นนะคะ ณ จุดกำเนิดตรงนั้นมันเลยทำให้เรา รู้สึกเลยว่าวันหนึ่งอ่ะ ฉันจะต้องขึ้นมาช่วยคน เพราะคนบนโลกนี้มันมีมากมายเหลือเกินที่จะทุกข์ทรมานมากๆ แล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกจากชีวิตได้ยังไง แล้วส่วนใหญ่น่ะในความสุขของคนเราอ่ะมักจะเป็นความสุขแบบปลอมๆ ซึ่งคนเราก็ไม่ค่อยได้มาถามตัวเอง ไม่ค่อยได้คุยกับตัวเองว่าจริงๆแล้วความสุขของตัวแต่ละคนน่ะเป็นยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็ หลังจากนั้นคือ ชีวิตมันก็ มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก โดยปกติอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ ทั้งสู้ทั้งทำอะไรทุกวิถีทางแล้ว คือสู้จนหลังนี่ชนฝาแล้ว แต่ทำไม จึงอยู่ในสภาวะที่เจออะไรรุมเร้า จนกระทั่งไม่อยากมีชีวิตอยู่ คือมันกลายเป็น เราค่อนข้างที่จะนอยกับชีวิตในตอนนั้นว่าเฮ้ยขนาดที่เราสู้เราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำไมเราจึง เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา ก็ต้องเรียกว่าท่านอาจารย์ก็คือ เหมือนช่วยชีวิตเราเหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ได้เลยอันนี้ก็ยังจริงๆก็ยังไม่เคยบอกอาจารย์นะอาจารย์ก็อาจจะยังไม่ได้รู้ตรงนี้แล้วก็คงจะได้รู้พร้อมๆกับคนอื่นเหมือนกันจากคลิปนี้นะคะ จนกระทั่งณวันนั้นนะมันก็กลายเป็นการจุดประกายเราว่าณวันหนึ่งเราจะลุกขึ้นมาแบ่งปันให้กับผู้คนแล้วก็ต่อจากคลิปนี้ทุกสิ่ง ทุกเรื่องราวที่ครูชัญญาจะ บอกกล่าวกับผู้คนทุกอย่างจะมาจากประสบการณ์จริงจะมาจากการฝึกจิต ด้วยความรู้หรือด้วย หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เรานำมาปฏิบัติต่อเนื่องหลังจากที่ได้รับการจูนจิตจากท่านอาจารย์หลังจากที่ได้รับคำแนะนำและความเมตตาจากท่านอาจารย์จนกระทั่งนี้ชัญญาก็เป็นคนใหม่ในร่างเดิมเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านไม่จำเป็นต้องมีวัตถุนิยมอะไรต่างๆเรามีความรักตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองเดี๋ยวพบกันอีกคลิปต่อไปนะคะ